วันนี้เราจะมาชมนะครับขั้นตอน การนะครับ เขาจะเรียกว่า อะไรนะถ้าเป็นเรือ ตรงที่จับจับน็อตนะครับ ตรงหัวเรือ นะครับบานพับหรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละ ขั้นตอนนะครับอุปกรณ์เราก็มีดังนี้นะครับ มีสว่านนะครับ สว่านไม่จำเป็นไม่ต้องใช้ดอกมันก็ได้นะครับใช้แบบดอกดอกดอกตะปูดอกตะปูเข็มธรรมดานะครับ
ดอกติ้วนะ ใช้ดอกติ้วดอก
นี่อุปกรณ์ มีประมาณนี้เนาะแบบนี้ มีประมาณนี้แหละครับ เห็นแบบไม่ง่าย แล้วก็ เราจะมา ตัดหัวตะปูเข็มด้วย ครีมนะครับ ประมาณนี้เนาะ จะประมาณนี้ เห็นปะ
เห็นค่ะ
ประมาณนี้ นี่คือหัวเรือ นะครับ เจาะเข้าไป เจาะเข้าไปเลยครับ เจาะเข้าไปก็จะได้ประมาณนี้ หลายมุมนะจึงเลยมุมเดียวเลย ป๊าบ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  แล้วก็เจาะเข้าไปครับ
เริ่มไร้สาระแล้วตอนนี้
เจาะเข้าไป เจาะเข้าไป มันเบิดไปเลยกาวห้อนก็ได้ กาวร้อนนะครับ ใช่กาวร้อน เพื่อของอีกลำหนึ่งครับของใจแจ็คเทวดา ของใจแจ็ค เทวดาลำนี้ ใจแจ็คเทวดา แล้วก็สอนนารายณ์นะครับกำลังตีแผ่นทองอยู่ ครับสอนนารายณ์ เอาไปจะมีละ เจ็ดนาทีได้ สอนนารายณ์พอเราเสร็จเสร็จเสร็จสิ้นปุ๊บนะครับนี่จะเป็นเรือนั่ง ตังนะครับ หรือว่าเรือนั่งท้องนะครับภาษาไทย ภาษาลาวเอิ้นเรือนั่งตังนะครับ ภาษาลาวบ้านเฮา ไม่มะยมหอมเรามีไม้มะยมหอม เจ็ดสิบห้าเซนไหม ตลับเมตร สองฝีพายครับใครสนใจก็ โทรมาแล้วศูนย์เก้าห้า หกห้าหนึ่งเก้าสี่ศูนย์หกครับ ศูนย์เก้าห้าหกห้าหนึ่งเก้าสี่ศูนย์หก ช่างเอหมอผีครับ ครับเจ็ดสิบสามเซนนะครับลำนี้ นะครับ ผู้ใดสนใจราคาพิเศษครับสองลำนี้ครับ ราคาพิเศษ นะครับฝากกดติดตามทางช่อง YouTube หมอผี Channel ด้วย ก็ ขอบคุณผู้ติดตาม นะครับตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย ถ้าจะไม่ผิด หนึ่งพันห้าร้อยสิบสี่ท่านนะครับถ้าจะไม่ผิดเนาะ ติดตามเรา ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ในการสนับสนุนการติดตาม กับทีมงานหมอผี Channel อ่ะเดี๋ยวเราเรือลำนี้ไปโชว์ตรงนี้ เดี๋ยวคลิปคลิปหน้าคลิปต่อไปเราจะทำ ทำคลิปเรือ เรือไม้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 ดีดนะครับเพราะว่าไม้เราได้เอามาเรียบร้อยแล้วรอมันแห้ง เรือไม้ดีดหนังยางรอ โอนี้นะครับใช้เครื่องทุ่นแรงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะรีดไม้เครื่องซอยไม้นะครับ เลื่อยวงเดือนครบนะครับ งานมือเราแทบงานแกะมือเราแทบจะไม่มีนะครับเราจะเป็นเครื่องทุ่นแรงทั้งหมด นะครับสำหรับอูเราลงทุนไปก็ไม่ไม่ใช่น้อยเนาะ <laughs> หลายเติบไปครับพี่น้องครับ เดี๋ยว คลิปต่อไปเขาจะแนะนำอุปกรณ์ นะครับเลื่อยไม้ แต่แต่บางอู่เขาก็อาจจะไปใช้แบบ บริการ ช่างเฟอร์นิเจอร์เนาะเลื่อยให้ไม้แต่ว่าทางเราทำเอาเองหมดทุกอย่าง นะครับ ไม้นี้จะเป็นไม้ไม่ไม้คล้ายๆปอน้ำโชคนะครับ คล้ายๆเรือปอน้ำโชคนะครับไม้มะยมหอมที่ว่าสร้างอ่า แก้เพชรบุรีนะครับช่างแก้นะครับแล้วก็ ช่างแก๊กนะครับขออนุญาตนะครับเอ่ยชื่อเพิ่นนะครับ ซึ่งเพิ่นเป็น ช่างทำเรือปอนำโชคนะครับไม้มะยมหอมเรือเราก็เป็นไม้มะยมหอมนะครับคุณภาพดีนะครับไม้เบา นะครับ ทนทานรักษาง่าย นะครับไม่แตกต่างจากไม้สักเท่าไหร่นะครับ ภาพก็จะโอเคนะครับ จะใส่โขนหัวอีกหนึ่งลำ ก็คือลำนี้ นะครับ ใช่ปะเนาะพี่น้องเนาะทั้งไข่ตัวนี้แล้วนี่ ท้ายเรือกองแกง กองแกงนะครับ ก็ฝาก ฝาก เฟซบุ๊ก อย่างก็เนาะซื้อ Facebook มันเนาะเดี๋ยวเบิ่งก่อน ซื้อวางไหนก็ว่า กองแก้งอย่างก็เนาะเดี๋ยวขออนุญาตด้วยครับวันหนึ่ง ฝากซื้อเฟซนี่น้ำเนี่ยผู้ใดสนใจ สีสั่งเรือจำลอง
เหมือนนึกว่าเปรียบไปนำ
นะครับ มีอีกหนึ่งคนนะครับ มีผู้หนึ่ง เดี๋ยวเปิดหน้าเฟซให้เบิ่งผู้หนึ่ง
เดี๋ยวว่าท่านติดต่อผู้ใดขาดเมื่อเอาวีว่าติดต่อมาหากูนี่
บอบอมีประโยชน์
โอ้ย
นี่นี่นะ สมทรายหำเรื่องสีวะนี่ขออนุญาตเด้อบ่สุภาพมันเป็นซื้อเฟียดเนาะ อันนี้เขาก็รับเป็นเนื้อจำลองกันนะครับฝากน้องซ้ายผมเนี่ย นะครับหน้า Facebook ก็จะขายเรือประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเขาจะ เห็นให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเขาแนะนำสามลำนี้นะครับตอนนี้แล้วก็มีอีกลำหนึ่งนะครับ ของใจแก๊กเทวดานครพนมครับลำนี้ครับกำลังใส่โคนหัวโคนท้ายเนาะแล้วก็มีเรือสอนนารายณ์เรียบร้อยแล้วครับเรือแตงหัวแตงท้ายแล้วก็เรือสิบสองนะครับเรือนั่งท้องหรือว่าเรือเข็มนะครับหรือว่าเรือนั่งตั้งนะครับสำหรับคลิปนี้หมอผี Channel ขอขอบคุณสำหรับการติดตามกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับถ้าถูกใจ คลิปนี้สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับขอบคุณครับสำหรับการติดตามครับ